โห อะไรกันเนี่ย โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox นะกับ ธีมฮาโลวีน โอ้โห เลือกที่ไหนได้บ้างเนี่ย ซึ่งอันนี้เราก็มาอยู่ในเกมหมีกล้วย เฮ้ยเขาเลือกเล่นงั้น <coughs> ต่อไปเป็นการติดเชื้อเขาเลือกการติดเชื้อ เรื่องไม่เหมือนกันสักคน อุ้ยเขาเลือกแย่งกล้วยกันหมด บานาน่าอีก โอเค เกิดอะไรขึ้น แย่งกล้วยก็คือยังไง หนีแต่ใครมัน อะ อะไร ทำไมมีหัวใจ หมายความว่าอะไร ไปด้วย เข้าตู้ก่อน <laughs> เจอคนกันเอง คือแน่ใจเหรอว่าปลอดภัย แอบในตู้กันสามคน ไม่แอบไปกี่คน ปิดตู้กัน ปิดตู้ มันปลอดภัยล่ะ แน่ใจเหรอว่าปลอดภัย โอ้โห ดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราเห็น กล้วย ด้วย รู้แล้วทำไมมีหัวใจ อ๋อ มีคนเป็นกล้วยนะคะ มานาน่า มานาน่า โห โอ้โห สามตัวเลยเหรอ เอ้ยอะไรคนนี้อะไร มันเยอะไปเปล่า อุ๊ย อุ๊ย ดูดวงตาดิ ดวงตาสองอัน เราจะรอดไหม คือตอนนี้คือไม่ตรวจสอบอะไรแล้ว โอ้ เฮ้ยในตู้ตายเหรอ ก็ไม่มีนี่ โห คนดูดิ โอ้โหเดี๋ยวบอกเข้าไม่ได้เดี๋ยวบอกเข้าไม่ได้ อ้า วิ่งนะจ้า วิ่งนะจ้า มุดไป อีกห้องก็มี ไปไม่ได้ โอ้โห ไปแน่ เพื่อนเป็นไง <laughs> เราเหลือหนึ่งหัวใจ มุดจีมุดจีแอะ ตาย โอ้โห ยากอะ เป็นฮาโลวีนที่แบบน่ากลัวนะ อุ๊ย เฮ้ยสวัสดี <laughs> มาทำอะไรกันที่นี่เหรอ ก็คือ มันคือแบบว่าน่ากลัว เป็นกล้วยฮาโลวีนที่ น่ากลัวมาก นี่อะไร เราจะพาไปชื่นชม ในแมปฮาโลวีน ฮาโลวีน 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 ฮาโลโห กล้วยฮาโลวีน ฮาโลวีน ฮาโลวีนนี่อะไร <laughs> มาแต่งตัวอะไรตอนนี้ โอเค ซึ่งในนี้มันคืออะไรเนี่ยขมุดเข้าไปได้ไหม ไม่มุดเข้าไปไม่ได้ น่ากลัวอยู่นะ จะพาไปชื่นชมฮาโลวีนที่อื่นต่อ นี่เป็นแบบ กล้วย <laughs> กล้วยในวันฮาโลวีน เป็นน่าจะเป็นกิจกรรมวันฮาโลวีนนะคะ จะพาไปชื่นชมกันแบบต่อไป ทุกคนพามาที่อื่นต่อ อันนี้ก็เป็นฮาโลวีนเรื่อง คืออะไรก็ไม่รู้ น่าสงสัยก็เลยต้องเข้ามาตรวจสอบดู โห สภาพ เฮ้ยก็ได้ก็ได้ <laughs> เป็นน่าจะเกี่ยวกับฟักทองหุยเกี่ยวกับฮาโลวีนสิ โอเคอ่ะ อันนี้อะไร เข้าเข้าออกออก เพื่อน ตื่นเต้นไหม เพื่อนดูไม่กลัวเลยอ่ะ เขาดูยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะ หวัดดี เนี่ยเขาดูยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนยิ้มแย้ม ทุกคนมีความสุข เพื่อนแต่งหน้าสวยนะ ไอเรามีแต่ตาเราไม่มีปาก ไอ้มีปากอยู่นะปากมันหายเฉย คนเยอะมากค่ะ อันนี้ก็คือเวลาไม่ไปสักที เอ้ยเราขี่หัวเพื่อนได้ด้วยนะ แต่ว่าวุ่นวายมาก <laughs> 10 คนแล้วค่ะ 10 คนแล้ว วู้ ไป ทำแค่ฮาโลวีน ใช่น่าจะเกี่ยวกับฟักทองนะ <laughs> น่าจะมีไฟให้เราด้วย เอามาแล้วทุกคน มาแล้ว <laughs> คนมาฮาโลวีน สุขสันต์ โอ้ยนี่เพื่อนเรา สุขสันต์ฮาโลวีนจ้าจ้า เรากำลังจะไปหลอกคนอื่น ฉันตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ไปหลอกคนอื่นกัน เอ้ยไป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  <laughs> คือแต่ละคนนี่ ทุกคนมี happy มากว่าเลยทำไมแต่ละคนถึงยิ้มแย้ม เอ้ย <laughs> ตลกอ่ะดูดิ โอ้ยให้เวลาด้วยเอาทุกคนใส่มา นี่เราเป็นฟักทองสีม่วง นี่ทุกคน คือแบบอันนี้น่าจะสนุกนะแต่ว่าเดี๋ยวยังอ่ะฮะ นี่ ฆ่าใครตายหรือเปล่านู่นตรงนั้นอะฆ่าใครตายหรือเปล่า ว่ามีแค่สัตว์ ดูน่ากลัวเนาะน่ากลัวเออน่ากลัว นี่มีตาเราโผล่ด้วย <laughs> โอ้ไป ฮาโลวีนนี่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้คนบ้านหลังนี้ ปิ้งปองโปรด ใช้หนูทุกคนทุกคนทางนี้ เอ้ยเราเข้าบ้านเขาเลยเหรอ ว่าอะไร โอ้ยติด ออกไม่ได้อ่ะ ทุกคนช่วยด้วยออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ น่าจะติดเพื่อนมากกว่า ไม่ได้ ไม่ได้จะกระโดดซะหน่อยช่วยด้วย ช่วยด้วยเอ้ยได้แล้ว ไม่เข้าแล้ว <laughs> สุดท้ายก็ติด เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คนไปไหนกัน เราต้องไปไหนอะ รับลูกอม อ่ะได้แล้วลูกอม เฮ้ยรับไม่ได้แล้วกินแล้วกัน เราสามารถกินลูกอมได้ บ้าไปแล้วฉันไม่อยากตายทำไมอ่ะ ทุกคนเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวเอาลูกอมอ่ะ ดีนะเก็บมาเยอะเลยหนึ่งลูก เอ๊ะ อันนี้เพื่อนเหรอ <laughs> มันน่ากลัวนะ โอ้ ลู อมกินก่อนเกะกะพื้นที่ ก็คุณนั่งมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปเถอะ เออไปเถอะ อุ้ย ตามมาดูเออพวกเรานำเขานะไปไปพวกเรานำ <laughs> ตามไม่ทันเหรอเนี่ย เข้ามาข้างใน มีป้ายด้วย คนนี้น่าจะชื่อโซนะ มันบอกไปข้างในนะทุกคน ใช่เหรอ เอ้ยเราไปขี่หัวคนอื่นทำไม ในนี้ไม่มีอะไร เข้าเลยเหรอ เดี๋ยวเราไม่ใช่เจ้าของบ้านนะ เอา คน มืดมากไฟก็ไม่มี เรามาแค่เอาลูกอมนะ เรากลับกันได้ไหม เอ้ย อาจารย์เอ๋ทุกคนเรารวมตัวค่ะเรารวมตัว เราอยู่ที่นี่เพื่อทำลายฮาโลวีน ใช่ทำลายฮาโลวีน trick or treat ตอนนี้คุณตายอ้าตายจริงด้วย เชื่อไม่ได้เตรียมตัวเลยอะแค่อยากถ่ายรูป เตือน ทำลายฮาโลวีนจริงด้วย แล้วลูกอมอ่ะ ข้าวิ่งหนี <laughs> มันจะวิ่งหนี ฆ่าฟักทองชั่วร้ายเออเราต้องฆ่ามันไม่ใช่เราวิ่งหนีดิ แมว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  ทุกคนลุมทุกคนลุมทุกคนลุม สิ่งเหล่านั้นโดนพวกเราจัดการเรียบร้อย เธอจัดการเรียบร้อย เอ๊ะทีวีเหรอ เอ้ยเปิด อะไรขึ้นข่าวด่วนฮาโลวีนถูกยกเลิกในปีนี้ เฮ้ย สัตว์ประหลาดได้ครอบครองถนนและจะไม่ได้ trick or treat หรือเปล่า เราไม่มีข้อมูลแล้วไม่มีข้อมูลแล้วทำไงอ่ะ เราไม่สามารถปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น อะไรฉันพูดอะไร ออกไปจากที่นี่กันเถอะและ แต่ประตูล็อก ใช่ไหม ใช่ เปิดประตูห้องใต้ดินเลยเหรอเพื่อน ไม่เป็นไรหรอกมันล็อกลงมาลงมาสิอย่าลงอย่าให้กันลงมาแค่ทีละคน เดี๋ยวก็ถูกขังกันหรอกโอ้ โอ้ ข้อหนึ่งขโมยลูกอม ยังไงอะ อ่านโน้ต อ่ะขโมยโลกไอ้เหี้ยอ่านไม่เสร็จเลยใจเย็น โห ทุกคนทางมันล็อกไหมอ่ะ ใช่ไหมขอดูหน่อย โอ้โห ใช่ประตูปิดใครปิดประตูขอถามหน่อยอย่าปิดสิโอ้โหรอยเท้าแดงมาแต่ไกลเลย ตามรอยเท้าแน่ใจเหรอเพื่อน เออตามไปเลยนะเดี๋ยวเราหากุญแจ ไปแล้วไม้เราพร้อมนะ ไม่ว่าจะตีกันเองก็ได้ <laughs> ทำไม ขึ้นยังไง โอ๊ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น เอาไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้ ฉันคิดว่าเราน่าจะไปถ้ำทางนู้น มาดูว่ามันมีอะไรอยู่ ตรงนั้น เดินได้แล้วนี่ใช่ไหมใช่ ไปดูกันว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นโอ้โห มันมาอีกแล้วเราไม่อยู่ใกล้ไม่เอาละเดี๋ยวตายอีก เพื่อน เอาไม่ได้ดิจะเดี๋ยวถ่ายรูปไปแชะ พวกคุณต้องการอะไรจากเรา พวกคุณเป็นมนุษย์คิดว่าฮาโลวีนเป็นเรื่องตลก ไม่ใช่เป็นเรื่องตลกมาดูคน มันตลกอ่ะอย่าตลกจริงๆ คนที่ควรตีเป็นคนแรกไม่ใช่ฟักทองเพื่อน เล่นเป็นเรื่องฮาไปได้ เราขึ้นไปไงเนี่ย ขึ้นไปเต้นนะประเด็น โอ้ ไม่ไหว เราไม่ช่วยกันเลย เลือดจะหมดเลือดจะหมด หนีครับ <laughs> ไม่ช่วย หนี ขึ้นไปไงอะขึ้นด้วยขึ้นได้ละ จัดการไปนะโห ตายแล้ว เพื่อนตาย เอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปช่วยค่ะเราต้องไปช่วย เลือดไม่ลดเลยเลือดมันไม่ลดเลย เลือดฉันจะลด มาช่วยกันหน่อยดิยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรอยู่ตรงนั้น ตายแล้วตัวหนึ่งเลยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่ไหวแล้วเหลืองกันทุกคนแล้ว เพื่อนเลือดแดงแล้วพอมันก็ได้มั้ง แดง ทำอะไรมาก โหเหลืองแล้วจะหมดอยู่แล้วเนี่ยเลือดเนี่ย มีเครื่องปฐมพยาบาล ต่อไม่ไหวแล้วนะ ออบบี้ค่ะออบบี้ ดูเถอะเขาหนีไปแล้วอย่าหนีสิ ดันกันนี่ นี่แต่งมานี้ค่ะ อีอี <laughs> ตาไม่ออกมาแล้วอะ เว้ยเย้ วู้ ไปฮาโลวีนรอบนี้มาแก้ตัว ฉันรู้ฉันเป็น คนรู้อนาคตว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เกิดเจอฟักทองจบ เดี๋ยวเราจะเต็มลูกอมไปเยอะๆเลย เพราะว่าตอนนี้เก็บไม่ได้ เก็บได้แล้ว อะ กระเป๋า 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 เอาไปเยอะๆ นี่กดรัวๆเลย ดูในกระเป๋าหน่อยสิ โอ้ เดี๋ยวถ้าเราเป็นอะไรไปเราก็กินลูกอมนะคะ ลูกอมเต็มกระเป๋าเลย อ้าอย่าดัน เอาลูกอมไปเผื่อเยอะๆ เผื่อเป็นไร กินรัวๆเลยอะ ดูในกระเป๋า เต็ม ตอนนี้ก็คือมาแก้ตัวด้วยการกินลูกอม เพื่อเพิ่มเลือดไม่รู้เพิ่มหรือเปล่า ทุกคนมีลูกอมทุกอันเขาให้คนละ1 เม็ดเราเอาคนละ10 เม็ด บ้านหลายบ้านเขาเต็มลูกอมมาให้เด็กๆอย่างพวกเรา เหล่าโจร ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค มันเป็นฮาโลวีนที่ฉันบอกว่าเราไปไหนดีนะ ไปไหนดีนะไปไหนดีนะ อุ้ยไปแล้ว โหเพื่อนพามาที่ไหน นั่นไง พวกคุณแน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่นะ ไปเถอะ ไปก็ได้ ไม่ไปก็ได้ ไม่ไปจะดีกว่ากลับบ้านดีกว่ามั้งได้ลูกอมแล้วนะ ก็ เข้าไปข้างใน มีป้าย ใช่ ทำไมเหรอ มันบอกว่าไปข้างใน เคาะเคาะเคาะมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมคะมีใครอยู่ไหม โอ้เหลืองเต็ม รอบนี้จะไม่อยู่ใกล้ฟักทองอีกแล้ว เพื่อนมันมืดไปหรือเปล่า ไม่มีไฟหรอ ปิดไฟหน่อยได้ไหม ไฟ ไปเอาลูกอมแล้วกลับกันได้ไหมอ่ะ โง่ ตลก เราอยู่ที่นี่เพื่อทำลายฮาโลวีน <laughs> สงสัยรู้อนาคต <laughs> คุณต้องตาย โอ้โห ฆ่ามัน เอาไม่ใช่ลูกอมสิ ฆ่ามัน ไม่ได้ช่วยเลย อ้า ลูก เอาลูกอมค่ะ เอาตายแล้วเหรอ <laughs> คือเราได้ลูกอมแล้ว กินอ่ะ เพิ่มเลือด ไม่เพิ่มเลย อุตส่าห์ตีตั้งนาน เลือดคือไม่เพิ่มเลย กินรัวๆค่ะ อุตส่าห์เต็มตั้งเยอะอะ เนี่ยไม่อั้นเลย อร่อย ทำไมกระเป๋าต้องอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย ลงไปชั้นใต้ดินมา ใครเปิด เปิดแล้ว ปิด มาทุกคน มา ทุกคนมา คนมา เลือดคือลดเยอะมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าตีโดนหรือเปล่า เดี๋ยวเรากลับไปดูข้าง โหเลย เดี๋ยวเรากลับไปดูข้างบนก่อนนะ โห ประตูปิดแล้ว อ่านป้าย ขโมยลูกอม ทอง สอง โห อีกแล้ว โอ๊ย เพื่อนตกใจหมดเลยว่าผี ที่เสียวๆเนี่ย คิดว่ามันช่วงฮาโลวีนนี้มันน่ากลัวนะ เพื่อน มันไม่จริงจังเลยนะ พวกเรา เนี่ยเลือด เปล่า ใครเอาสีโปสเตอร์มาทารอยเท้าเนี่ย จะให้เราไปหรือเปล่า เข้าไปจริงเหรอ โห รอบนี้เราจะรักษาชีวิตตัวเองมากกว่า เพราะเลือดเราลดไปเยอะมาก แล้วเราขึ้นมาทำอะไรข้างบนเนี่ย ฝั่งนู้นสิ ไปดูกันว่าตรงนั้นมีอะไรอยู่ ไปเลยเหรอ มีละครจริง เจอแน่ เจอแน่ ชึบ ชึบ ได้แล้วค่ะ นี่เราเป็นพวกเดียวกัน วู้ อ่ะเราเต้นด้วย หนึ่ง สอง วู้ อ่ะ ชี้ไป ชี้ไปหาทุกคน ไปอ่ะ ไป ลูกอมทองนั่นมีเหตุผลอะไร ตีค่ะ เราตีตรงนี้เลย เราไม่แคร์อะไรแล้ว เราตีตรง เราควรไหมอ่ะ เราจะไปทำอะไรไหม เราต้องทำอะไรสักอย่างสิ โอ๊ย จะตายอยู่แล้ว คือตอนนี้คือเราต่อไม่ได้แล้วอะ ตอนนี้คือต่อไม่ได้แล้ว ตาย แน่ๆ อ่ะทุกคนฝากด้วยนะ ก็ลงไปสิ เลือดเยอะอยู่เนี่ย เลือดเราแดงแล้ว ลงไป ไม่เป็นไรค่ะ เรายืนดู เพื่อนกระโดดได้ด้วยเหรอ ตอนนี้คือเลือดเราแดงแล้ว ค่าฟักทอง ขอให้โชคดี นับบัตรตอนนี้ เพื่อเราฆ่าลูกอม ฆ่าซะ ฆ่ามันซะ เลือดไม่ลด เลือดไม่เพิ่มเลยอ่ะ ลูกอมทำอะไรได้มั่งอ่ะ ลูกอมเรามีเยอะเลย ไม่ได้ช่วยเลย เมื่อกี้หยิบมาแค่ไม่กี่อันดีกว่า หยิบมาก็เต็มกระเป๋าเลย โอ้ดูดิ เต็มกระเป๋าเลย อุ้ยคาบมาแล้วเหรอ สรุปเราตอนนี้คือเราไม่ได้แล้วอะ เราจะตายแล้ว ดูสิ มันนี่เขาหนีไปแล้ว พวกเรารีบไปกันโหเลือดแต่ละคนคือเหลืองเขียวส้มแดง สีสันเลยนะ อุ๊ยอย่าผลักกัน ตกตายกันเพียบเลยเหลือแต่เลือดน้อยๆเนี่ย ที่รอด อ้ายตาย ไม่เอาละ ใครที่อยากให้เราต่อก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยกับเราด้วย เพราะว่าตายมา2รอบแล้วยังไม่รอดเลย กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย